แต่มาเลือกเอากระเป๋ากลับไปด้วย เลือกได้นะคะเกมผ้า ยี่สิบบาทจ้ะ
ไปเลยไว้ชมกันก่อนได้นะจ๊ะด้านในยี่สิบบาท
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอากล้อง DJI Pocket ทู นะครับ มาลองในที่ที่คนเยอะๆ ก็คืองานไหมนะครับ เมื่อกี้เดินผ่านเข้ามา คนเยอะ นะฮะผมก็เลยถ่ายตัวเองไม่ได้ ก็เลยหลบออกมาตรง ตรงลานโล่งหน้าศาลากลางนะครับ อยากจะลอง test ดูว่า ถ้าเราใช้ไมค์ built-in กับ กับตัวกล้องมันอะเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า ตัว DJI ตัวนี้มันบอกว่า ไมค์มันมีถึงสามตัว แล้วก็สามารถตัดเสียง แวดล้อมออกได้ดีนะครับ คือกล้องตัวนี้มันมัน ลักษณะคือมันเป็นกล้องทำ vlog อะฮะ มันจะเป็นแท่ง ยาวๆนะฮะ มันดูไม่เหมือนกล้อง ผมเลยรู้สึกว่ามัน มันดูเป็นมิตรกับกับคนถ่ายกับคนที่โดนถ่ายดีอะครับ นะฮะ อ่าแล้วข้อดีคือมันหมุนกล้องได้นะครับ นะฮะ อันนี้ลองหมุนไปนะครับ อันนี้ผมใช้โหมด เอฟ พี วี นะครับ ก็คือตัวเลนส์ ตัวหน้ากล้องจะหันไปตามที่เราส่ายไปส่ายมานะครับ ครับ อันนี้ผมลองกดอัดบันทึกโดยที่ รอบข้างมีเครื่องเสียงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองไปลองตัดต่อดูโดยที่ไม่ต้องแต่งเสียงอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องแต่งภาพเลย ครับ ลองดูครับ อันนี้ผมอัดโดยใช้โหมด Follow นะครับ แล้วก็หน้ากล้องนี่หันไปตามแทนสายตาตัวเอง แต่ว่า ตัวกล้องเองมันมีไมค์อยู่ด้านหลัง เพราะนั้นมันสามารถได้ยินเสียง เสียงคนที่ บรรยายอยู่หลังกล้องได้เลยนะครับ ผมก็จะลองเทสดูว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง จริงๆตัวนี้ถ้าเป็นชุด combo เนี่ย มันจะมีตัวไมค์ wireless ให้นะครับ แต่ว่าผมผมไม่ได้ซื้อชุด combo นะฮะ เดี๋ยวต้องไปซื้อต่อลองดูนะครับ ว่าเสียงมันจะต่างกันยังไง อันนี้ผมเริ่มเข้ามาที่คนเยอะแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่า ตัวเสียงมันจะทำงานได้ดีหรือเปล่า นะฮะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สี่นะครับ คนก็หนาตานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าที่ผมคิดไว้ นะฮะ ก็ทุกคนใส่หน้ากากนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ไปยืนลานโล่งก็ ถอดออกเพื่อจะลองเสียงเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นการลองเสียงลำดับสุดท้ายก่อนจะเดินออกจากงานนะครับ เพราะว่าแสงกำลังจะหมด นะฮะ อันนี้ผมพูดโดยที่ผมใส่หน้ากากลงไปอีก นะฮะ เสียงมันคงโดนสกรีนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ พูดอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ จะลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนกล้องมาตัวเองหันเข้าหาตัวเองนะครับ กล้องจะหมุนกลับมานะครับ การทำงานที่เร็วอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะหมุนกลับไปนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาจากงานไหมแล้วนะครับกำลังจะกลับออฟฟิศซึ่งอยู่ ใกล้ๆกับงานไหมนี่เองนะครับ การทดสอบเสียงครั้งนี้ก็ทดสอบ เพียงนิดนึงนะครับเพื่อจะเช็คดูว่าถ้ากล้องมันทำงานในที่ที่คนเยอะเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมถึงภาพ รวมๆด้วยครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปตัดต่อออกมาให้ดูนะครับ